ทีมชาติไทยคะนองราชมังครับดับซ่าอาบังศรีลังกาที่เล่นหนักเล่นแรงแบบสะใจสุดๆรวมไปถึงชนาธิปเท้าไฟเหลือเกินพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งกับการเล่นทีมชาติไทยครับเป็นเดอะแบกในเกมรุกของเราเลยซึ่งก็มีคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนศรีลังกาบางส่วนเท่านั้นมาและเลียงเล่นตัวจริงกันก่อนครับผู้รักษาประตูยังเป็นปฏิวัติคำไหมครับส่วนแนวรับ4คนนั้นก็มีเอเลสดอลเลาะโจนาธานเข็มดีอิรฟานดอลเลาะตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวานั้นเป็นนิโคลัสมิเกลสันซึ่งเกมนี้ผมคิดว่าโค้ชเองอยากจะใช้งานอิรฟานอีกเกมหนึ่งเพราะว่าเกมไปแล้วนั้นเล่นดีแล้วตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยมันก็ต้องเท้าซ้ายนะครับโค้ชอิชิเลยก็น่าจะพิสูจน์อีกเกมหนึ่งแหละเจอกับศรีลังกาซึ่งก็ถือว่าเกมรุกนั้นประสิทธิภาพสูงเลยทีเดียวส่วนกองกลางครับก็มีพีรดลยืนคู่กับวีระเทพและก็ให้ชนาธิปเป็นตัวจ่ายบอลตัวโฮบอลเพียงคนเดียวส่วนแนวรุกนั้นเป็นไปตามคาดครับมีพาเด็กกุตตับสั้นหน้าเป้าฝั่งซ้ายเนี่ยมีสุพนัทฝั่งขวามีสุภโชคซึ่งรูปเกมการแข่งขันต้องบอกเลยว่าศรีลังกาอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปไม่มีผิดครับชื่อชั้นและก็ฟีฟ่าแรงกิ้งนั้นอันดับไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดเพราะว่าพวกเขาโอนต่างชาติมาเกือบทุกคนภายในทีมเลยนะครับแทบจะไม่มีแบบศรีลังกา 100% คือเป็นตัวโอนเกือบทั้งหมดแล้วรูปแบบการเล่นวันนี้เขาก็ไม่ได้กลัวไทยเราเลยครับเปิดเกมรุก pressing ตั้งแต่แดนบนโดยเฉพาะเกมริมเส้นที่เขาจะเน้นโจมตีเป็นพิเศษและที่สำคัญเนี่ยมีลูกเข้าหนักเล่นแรงอยู่ตลอดเวลานะครับจะแถมอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ว่าโกรธแค้นอะไรกันมานะครับแถมตั้งแต่ต้นเกมเลยคือเข้าหนักเข้าแรงใส่โจนาธานถึงขั้นโจนาธานออกโรงฉุนชี้หน้าเลยครับเฮ้ยอย่าเข้าแรงสิเข้าแบบนี้มันไม่ได้นะครับโจนาธานก็บอกนะฉุนตั้งแต่ต้นเกมเหมือนเขาเองก็พยายามมายั่วโมโหผู้เล่นไทยของเราด้วยส่วนรูปเกมของไทยเราครับเกมนี้เนี่ยก็มีโอกาสตั้งแต่ต้นเกมเช่นเดียวกันจากจังหวะจ่ายของสุประโชคที่ทะลุช่องแบบไซส์ก่อยครับให้กับพาดิกกุตตาบสั้นหลุดเดียวจดโจนะครับจังหวะนั้นแต่ว่าน่าเสียดายที่พอพาบอลจี้เข้าไปแล้วเนี่ยผู้รักษาประตูของศรีลังกาเขาอ่านบอลดักบอลดักทางบอลได้จังหวะนั้นมีอยู่2ช้อยให้กับพาทิกเลือกก็คือเอียงและปั่นด้วยขวาแต่ว่าพาทิกนั้นเลือกจ่ายด้วยซ้ายนะครับก็โดนสกัดไว้ก่อนโอกาสที่จะได้ประตูแรกเนี่ยก็หายไปในพริบตาแต่ว่าก็เห็นจุดดีจุดหนึ่งจุดเด่นจุดหนึ่งของไทยเราครับก็คือ timing หรือว่าการยืนตำแหน่ง position เนี่ยเราดีกว่าชัดเจนนะโดยเฉพาะการจ่ายบอลการเคลื่อนที่รู้สึกว่าเราจะเจาะแนวรับของศรีลังกาได้ง่ายโดยเฉพาะเกมโต้กลับเนี่ยถ้าเกิดเราโต้กลับคมๆโอกาสที่เราจะได้ประตูมีสูงมากๆในครึ่งแรกที่สำคัญการเลี้ยงกินตัวเราสามารถเอาชนะได้1-1สุภโชคเอยชนาธิปเอยเนี่ยหลบ2หลบ3นะครับแล้วชนาธิปมีโอกาสยิงเยอะด้วยช่วง10 นาทีแรกของเกมการบิวอัพเกมของเราเนี่ยทำได้อย่างน่าประทับใจ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกคนเดียวหรือเปล่านะทีมชาติไทยของเราชุดนี้เนี่ยเหมือนมีความเข้าใจกันมากขึ้นในเรื่องของการวิ่งแบบไม่มีบอลนะครับแต่ละคนจะรู้หน้าที่กันเป็นอย่างดีว่าเฮ้ยพอบอลมาจังหวะนี้แล้วฉันต้องขยับขึ้นไปแดนบนแล้วตัวแดนบนเนี่ยขยับมารับบอลเพื่อที่จะให้เกิดช่องว่างมากที่สุดซึ่งเราก็เล่นแบบนี้บ่อยครับที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเกมรุกของเราชุดนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือความหลากหลายในการเล่นนั่นเองบางช็อตเนี่ยเปลี่ยนซ้ายทีบางช็อตเปลี่ยนขวาทีมันก็เลยดูแล้วเพลินตาละมุนตากับการเซตบอลของเราแต่ว่าก็มีเรื่องต้องปรับแหละในเรื่องของเกมรับซึ่งศรีลังกาเองเขาก็ scout มาเหมือนกันครับว่าฝั่งซ้ายของเราเนี่ยยังขาดตัวหลักอยู่ก็เลยเจาะเหมือนพายุเลยนะครับ15 นาทีแรกเจาะฝั่งซ้ายอย่างเดียวอิรฟานนี่ก็ต้องรับศึกหนักตั้งแต่ต้นเกมเลยแต่ว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งครับรูปเกมการแข่งขันเนี่ยก็ปรากฏว่าศรีลังกาเขาเอาอยู่เอาเกมรุกของเราอยู่และเขาก็เพลสแดนบนเนี่ยทำให้เราเซตบอลขึ้นมาข้างหน้าไม่ได้ปัญหามันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับในช่วงของครึ่งแรกซึ่งมันก็มีบางจังหวะแหละที่ไทยเราก็สามารถโต้กลับมาแล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของศรีลังกาได้แต่มันก็ไม่ถึงกับอันตรายขนาดนั้นนะครับจังหวะยิงหนึ่งๆของเราแทบจะไม่มีเลยมีแค่บางจังหวะที่พอส่งบอลไปข้างหน้าแล้วมันถึงแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เกมรับของศรีลังกาเองก็มีรูปร่างสูงใหญ่ก็เลยเป็นงานยากในเกมรุกของเราถึงแม้ว่าอันดับโลกเนี่ยจะต่างกันถึง103อันดับพอแข่งขันจริงๆตัวโอนของเขาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับศรีลังกาได้เลยไม่แปลกใจครับที่พวกเขาเอาชนะลาวไปได้2-1ซึ่งการเล่นเกมรุกของศรีลังกานั้นส่วนใหญ่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับที่บังบอลเลี้ยงตัว 1-1 ไม่ได้มีทีมเวิร์กอะไรมากมายครับเหมือนพยายามพาบอลมาจ่ายให้ปีกซ้ายเอ่ยปีกขวาเอ่ยก็ปล่อยให้เพื่อนร่วมทีมเล่นซึ่งยิ่งเล่นไปถึงช่วงท้ายของครึ่งแรกครับแท็กติกของศรีลังกาก็ยิ่งเห็นชัดนั่นก็คือการเล่นหนักเล่นแรงเล่นแรงมากเล่นหนักมากนะครับกระโดดแบบขาคู่เข้ามาหาชนาธิปหรือว่าจังหวะชาร์จใส่ข้อเท้าของปฏิวัติคำไหมคือเล่นน่าเกลียดไม่เอามิตรภาพอะไรเลยสำหรับศรีลังกานะครับวีระเทพเนี่ยถึงกับฉุนแบบฉุนทั้งเกมนะวีระเทพแทบจะไม่มีสมาธิเล่นบอลเลยเพราะว่าศรีลังกาเขาตุกติกเล่นหนักอยู่ตลอดแล้วการเล่นหนักของเขาเนี่ยไม่มีขอโทษขอโพยครับเหมือนอัดหนักๆไว้ก่อนซึ่งเล่นแบบนี้ไม่ไหวเหมือนกันครับประตูแรกเราก็นานมาเหลือเกินก็เลยทำให้ศรีลังกาเนี่ยได้ใจไปกันใหญ่แต่ว่าพอผ่านช็อตนี้ไปเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นครับปรากฏว่าสุภโชคแผงฤทธิ์จนได้จากที่ทำมาตั้งนานก็เป็นจังหวะที่ไปแย่งบอลจากผู้เล่นศรีลังกาเองครับแล้วช็อตต่อเนื่องกันก็คือผู้เล่นศรีลังกาเนี่ยล้มลงแบบว่าโอ๊ยฉันเจ็บต้องฟาวต้องฟาวแต่ผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวครับเป็นผู้ตัดสินจากจีนแล้วสุดท้ายเนี่ยสุภโชคก็ตักบอลยาวๆข้ามลายกองหลังยกข้ามหัวไปเลยโดยจังหวะนั้นเนี่ยแนวรับของศรีลังกาก็สกัดได้แล้วนะแต่เหมือนสกัดไปโดนปลายเท้าบอลก็เลยลอยโด่งสูงแล้วสุพนัทเนี่ยวิ่งเข้าชาร์จหาบอลทันที ก็เหมือนฉลามเลยครับได้กลิ่นคาวเลือดก็ไปถึงบอลก่อนผู้รักษาประตูของศรีลังกาครับยิ่งจังหวะนี้ผู้รักษาประตูพลาดนะใช้มือแต่ว่าสุวนัทเทคสูงกว่าแล้วบอลเจ้ากรรมครับก็ลอยเกือบจะเข้าประตูไปอยู่แล้วซึ่งพัทธิกก็มายิงซ้ำจ่อๆเข้าไปอีกการได้ประตูนี้เรียกว่าเป็นประตูปลดล็อกอย่างแท้จริงครับหลังจากก่อนหน้านี้ศรีลังกาเองพยายามเพรสแดนบนสูงเพื่อที่จะตัดเกมรุกของเราแต่ว่าสุดท้ายพอเสียประตูแล้วเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกแล้วไทยเราก็เล่นได้ง่ายขึ้นด้วยซึ่งก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับเป็นทีมชาติไทยของเราที่นำอยู่1-0โดยเฮดโค้ชของศรีลังกาเองก็โดนใบแดงครับขึ้นไปนั่งบนสแตนด้วยเพราะว่าเหมือนพูดคำหยาบใส่ผู้ตัดสินแหละกับจังหวะที่เราได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ส่วนในครึ่งหลังครับรูปเกมก็เป็นอย่างที่คาดคิดกันไว้นะครับที่ศรีลังกาเองพอโดนประตูแรกปั๊บเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะพยายามจะเล่นเกมรุกแต่มันไปเข้าแก๊ปของไทยเราครับพยายามเซตบอลรอให้พื้นที่ว่างเปิดแล้วก็โจมตีโดยในช่วงเริ่มต้นของครึ่งหลังครับพาทิกกุตาซันมีจังหวะหลุดเดี่ยวจากจังหวะที่ชนาธิปเองวันนี้โดดเด่นมากนะครับจ่ายจังหวะเดียวให้กับพาทิกแล้วหลุดเดี่ยวไปเลยแต่น่าเสียดายที่ไปยิงออกแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นจังหวะที่สุประโชคนั้นได้โอกาสยิงแต่บอลเจ้ากรรมไปชนเสาอีกต่างหากซึ่งโอกาสหนึ่งๆ 1-2 จังหวะเนี่ยเรายังทำไม่ได้นะครับเป็นความไม่เด็ดขาดอีกช่วงหนึ่งของทีมชาติไทยนะแต่ก็อย่างที่ผมบอกวันนี้เกมรุกของเราเนี่ยบิวอัพกันดี smooth มากขึ้นนะครับเหมือนรู้ใจกันเป็นอย่างดีและก็ที่สำคัญชนาธิปสงกระสินกินอะไรมาไม่รู้ครับเท้าไวมากๆ1คน2คนเนี่ยชนาธิปเก็บเรียบรวมถึงการจ่ายบอลคือได้เปรียบมากถึงแม้ว่าจะโดนผู้เล่นศรีลังกาเนี่ยรุม2รุม3เข้าหนักอยู่ตลอดนะแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้แล้วก็สร้างสรรค์เกมรุกให้กับไทยเราได้แบบเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าครึ่งหลังเล่นมาสักพักหนึ่งกลายเป็นศรีลังกาครับที่เขาเองก็เริ่มตึงๆไว้นะตึงเกมไม่ให้เราบุกเกินไปแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้บุกจนเรามีโอกาสจะเสียประตูขนาดนั้นและโอกาสไทยเราเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีในครึ่งหลังนะครับมีเยอะแล้วมีเหน่งกว่าครึ่งแรกด้วยซ้ำก่อนหน้านี้เนี่ย2จังหวะในช่วงต้นครึ่งหลังครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกมมันก็เหมือนสู้กันตรงกลางสนามมากขึ้นแล้วโค้ชอิชิก็มีการแก้เกมด้วยการเปลี่ยนธีรศักดิ์เผยพิมายลงมาซึ่งการได้ธีรศักดิ์มาก็แน่นอนแหละครับได้ความสดได้ความใหม่ได้ความเร็วแต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยเกมมันก็ยังตึงอยู่มากพอสมควรจนกระทั่งเราก็หาจังหวะโต้กลับได้ปล่อยให้ชนาธิปเนี่ยเป็นตัวพาบอลสู่เกมสวนกลับแล้วก็ทำได้ดีด้วยชนาธิปวันนี้ขอยกย่องให้เป็นระดับ10ดาวเลยครับเป็นตำนานไม่พอยังเป็นเดอะแบกของไทยเราในช่วงเวลาที่เกมมันตื้อเกมมันติดไปหมดนะครับทำอะไรก็ไม่ดีโดยเฉพาะจังหวะจ่ายให้กับธีรศักดิ์หลุดเดี่ยวยิงจ่อๆแต่ว่าไปยิงออกนะครับน่าเสียดายมากเจ้าวันนั้นซึ่งนอกจากชนาธิปแล้วเนี่ยยังมีสุภโชคสารชาติอีกที่วิ่งสู้ฟัดวิ่งเป็นม้าเลยผมยังทึ่งไม่หายกับจังหวะที่กระชากแตะบอลโต้กลับศรีลังกาครับแต่ว่าไปแต่งบอลยาวถ้าเกิดยิงได้จังหวะนั้นผมว่าโด่งดังสุดๆสำหรับสุภโชคนะรวมไปถึงสุพนัทเหมือนตาด้วยครับที่วันนี้ ก็วิ่งสู้ฟัดเช่นเดียวกัน คือในรุกของเราเนี่ยพยายามหาประตูที่ 2 อยู่ตลอดทั้งเกมนะ ไม่ว่าจะเป็นการโต้กลับการแบบเตะมุมเอยหรือว่าการทะลุทะลวง เราทำหมดทุกจังหวะ แต่มันก็ยังไม่มากับประตูที่ 2 คือบุกจนถึงขั้นแฟนศรีลังกาออกมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยอย่าปล่อยให้ไทยบุกขนาดนั้นสิทำไมเราถึงไม่โต้กลับเลย จะโต้กลับได้ยังไงเลยครับเพราะว่าผู้เล่นของศรีลังกาหมดแรงกันทุกคนแต่ว่าไทยเราเนี่ยเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาครับเปลี่ยนเบนจามินเดวิดลงมาเปลี่ยนปรเมศลงมาเพื่อที่จะต้องการประตูที่ 2 ตอนนั้นแฟนศรีลังกาก็กังวลผวาเลยครับไทยมาแล้วไทยเอาอีกแล้วก็สะใจอีกแบบนึงนะจากที่เขาเล่นหนักเล่นแรงเนี่ยจนต้องมายอมคารวะเกมรุกของเราที่โหมบุกรัวๆและสุดท้ายก็จบเกมครับกลายเป็นทีมชาติไทยของเราที่เอาชนะศรีลังกาไปได้1-0แบบน่าเสียดายเพราะว่ามีโอกาสยิงมากกว่า10 ครั้งนะแต่ก็ถือว่าเอาชนะได้ครับเก็บ3คะแนนสำคัญ